ยาวนานเพียงใดที่เราต่างเคยผูกพัน ยาวนานเพียงใดที่เราต่างเคยแบ่งปันสุขและทุกข์ใจ มากมายที่เราเคยร่วมฝ่าฟัน แต่มันก็เปลี่ยนแปลงไป ยาวนานเพียงใดที่เรา
สวัสดีครับผม นายณัฐพงษ์เมืองสุขสัมพันธ์ครับ รับบทเป็นก้าครับ เด็กไม่ดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวงศ์ธรวงศ์สุเทพนะครับ ในเรื่องหนังสั้นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมแสดงเป็นเงินนะครับ เป็นเด็ก ติดเกมนะครับ เอ่อ ยังไงสุดท้ายก็ขอฝากหนังด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสัจจะสมใจนะครับ ผมจะมาแสดง ผมแสดงหนังเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมรับบทเป็น ลมนะครับ ผมเป็นละครเป็น เด็กดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์ดวงศรีครับ ผมแสดงหนังพอเพียงครับ ผมแสดงเป็นไม้นะครับ เป็นเด็กเรียนตั้งใจครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายราชนนท์จิตากรนะครับ รับบทเป็นนามนะครับ ลูกชายของ ร้านขายของเก่านะครับ ครับ
นั่งนี่ล่ะ
นั่งนี่เลยดีกว่า
วันนี้ไม่มีคนนั่ง
คุยกันหน่อยอ่ะไม่ไม่ได้เจอกันนานเปิดเทอมมาใหม่เจ๊ เอ้าที่เหลือก็มี ไอ้วันเดย์เป็นไงบ้างปิดเทอมมาเนี่ย
เออเป็นไงบ้าง โอ้ยปิดเทอมมาเหรอ เกือบไม่ได้ปิดอ่ะ แก้ศูนย์อย่าง โอ้เป็นไงบ้างอะปิดเทอม ไปเที่ยวไหนกัน
โอ้ยอยู่บ้านอยู่บ้านหนังสือนี่พูดเลย
เอ้าบ้านอยู่ธนาคารไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอาคารอะไร
น้องก็โดนยึดไง
ยังยังยังอ่านหนังสืออยู่
ตั้งใจเรียนนี่
เออ
เกรดดี
แล้วพวกพวกเองอ่ะพวกเองอ่ะทำอะไรกัน
ส่งของ
อะไรอ่ะ
ส่งน้ำแข็ง
ส่งผัก
อะไรอ่ะ
ผักกาดดอง
อ๋อ
ตับยาง
สนุกไหมไปเทอม
ก็เหนื่อยได้อยู่ได้ตังค์ใช้เลยนะ
แล้วเองอ่ะแล้วเองอ่ะนิ่งจังเลยนิ่งจังเลยเนี่ย
เล่นเกมอยู่บ้าน
เด็กติดเกมนี่
เออเกมอะไรวะ
ไม่รู้นะ
ตั้งใจเรียนได้แล้ว
เออ
แล้วคนตั้งใจเรียน
เอาแน่นอน
แล้วขึ้นมานี่อยู่สายไหนกันมสี่ มึงอ่ะ
ก็จะไปแต่สังคม
แล้วมึงอ่ะ สายไหนบ้าง
ฮะ
มึงอยู่สายไหน
สายเหรอ วินเนสวินเนส
แล้วมึงอ่ะมึงอ่ะ
เฮ้ยมาวิทนิสดีกว่า
ก็วินนิดด้วยกันไง
เออกูอ่ะ
มาวิทนิสกันดีกว่าเชื่อ เอาวิทนิสนะ
วิธีนะ
ไปจะมาไปมา
เฮ้ยเฮ้ยแท็กไอ้เหี้ยแท็ก
Yes sir
มุกแล้วมุกแล้ว
เกือบยังอ่ะ
วันแรกก็เล่นแล้ววันแรกก็เล่นแล้วโอเค
เออทำอะไรแล้ว
ลมเราไปชวนพวกนั้นเรียนไปติวหนังสือดีกว่า
ไป โอ้ยเงินอุ้ยดูอวตารฮอนดิมาใหม่โอ้โหยังสวย
กล้ากล้าไปติวหนังสือกับข้าเปล่าเดี๋ยววันจันทร์จะสอบกันนะ
โอ้โหอวตารฮอนมันมาใหม่อ่ะข้าอยากไปเล่นฮอนอ่ะ
อ๋อ
งั้น เงินเราไปเล่นฮอนกันไหม
ไปดิปะเล่นที่ไหนอ่ะ
เล่นที่นู่น เค แปด
เอ็งเอาตังค์มาปะล่ะ
เออข้าก็มีอยู่ ไปงั้นไอ้ไม้ไอ้ลมค่อยติววันอื่นก็ได้
ไปงั้นเลย
เราไปติวหนังสือกันจ้ะ
ไป
อ่ะ
พี่มีเครื่องว่างไหม
ว่างสองเครื่องน้อง
โอเคผมมาสองคนแล้วชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงยี่สิบครับน้อง
โอเคงั้นผมเล่นเรื่อยๆละกัน
ยิงน้องเข้าที่เลย
ยิงนี่โอ้โหอะไรมา
ไปเถอะ
ไม่ยิงวะ
ไปเถอะไอ
เล่นยังอ่ะ
ไปเออปะรอคิวก่อน
เจมส์แล้วเราสอบกันวันไหนวะ
สอบวันที่สิบมั้ง
ทำไมของมันมี
อ๋องั้นเรามาติวหนังสือกันดีกว่ามา
โอเคมามามา
โอ้ยเงิน
ไม่เห็นจอย
ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เขียนดิ โอ้ยโอ้ยสเกิร์ตโอ้ย
โอ้ยเฉียดเฉียด
เดี๋ยวพวกเธอตั้งใจทำนะ
เงินเงิน ข้อข้อหนึ่งต่อ
นี่พวกเธอทำอะไรกันอ่ะ
เปล่าครับจะอยู่ปากกาเพื่อนปากกาไม่ติด
อย่าให้รู้นะว่าลอกกันอ่ะ
ครับ
อ๋อนี่เราอ่านมาแล้ว ได้
นี่พวกเธอเข้ามา
ครับอาจารย์
ทำไมสองคนนี้ทำได้เหรอทำไมสองคนหลังทำไม่ได้
ชื่ออะไร
ทำไมไม้กับลมทำได้ล่ะ
อ่านหนังสือมาครับ
แล้วทำไมเงินกับก้าทำไม่ได้
ผมได้หนังสือมาครับ
แล้วทำไมผลออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะ แล้วทำไมผลออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะ
อ๋อผมอ่านหนังสือการ์ตูนครับ
อ๋อ พวกเธอนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ
แล้วตกแล้วแก้ยังไงอ่ะ
ไปคัดมาสองร้อยจบ
โหจานเยอะร้อยร้อยเก้าเก้าได้ไหม
นี่คะแนนนะไม่ใช่ ตลาด
ครับ
เอาอาจารย์
เอาไปแก้มา
ขอบคุณครับ
ครับ เนี่ยที่เราทำได้
โอ้ย สอบเก็บคะแนนนี้แม่งตกว่ะแย่แย่ทำไมไม้กับไอ้ไม้กับไอ้ลงทำได้วะ
ก็อ่านหนังสือมา
หนังสือ เพราะกูอ่านหนังสือมาเลย
เอาหนังสืออะไรอ่ะ
วันพีซ
โอ้โห แล้วจะทำได้ไหมเนี่ย
ผมก็เซ็ง
เงินไม่เห็นเครียดเลยยิ้มเนี่ยเออ
เครียดดิ คะแนนเลยนะเว้ย
เออ เนี่ยได้
เอาใหม่แล้วกัน
เฮ้ยตั้มดูพวกรุ่นน้องดิมันเครียดจังวะพาไปสนุกกันดีไหม
เราต้องหาวิธีแก้เครียดแล้วแหละ
อะไรวะ
เดี๋ยวพาไปตีกอล์ฟ
โอ้โหตีกอล์ฟเลยเหรอ
เออกอล์ฟที่อื่นเขามีแค่สองสามหลุม
โอ้ยเนี่ย
พาไปตีสิบแปดหลุม
โอ้โหแปดหลุมหลับยาวเลยนะ
เอาให้ลอย
โอ้โห
น้องเป็นไรกันน่ะ
เครียดเรื่องคะแนนนะพี่สอบแล้วตก
โอ้เดี๋ยวพี่พาไปแก้เครียดไหม
ไหนเปล่า
ไปไปที่ไหนอะพี่
เดี๋ยวพี่พาไปตีกอล์ฟ แปดหลุมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปที่บ้านพี่ก็ได้อย่างเงี้ยพี่มีวิธีแก้เครียด
มันตีมีหนังครับเลย
ข้างหลังเขาปลูกไว้
อ๋อ
แล้วผมต้องเอาลูกกอล์ฟไปป่ะครับ
ไม่ต้อง อุปกรณ์คนละอย่างกัน
แล้วไม้ไอ้ลงไอ้เงินไปป่ะ
ไป
ต้องไป ทำงานก่อน ถ้าเราไปทำงาน
แม่งเด็กดีจังเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน
โอเค
ไปละ บาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยนี่นายหายไปไหนกันมาตั้งสองอาทิตย์ไม่เจอหน้าเลย
ถ้าไปกับพวกรุ่นพี่มา
อ๋อแล้วนายอะไปไหนมา
เขาแบบพี่ แต่ซื้อของแล้วไม่มีตังค์คืนพี่เขาอ่ะ ตอนนี้ติดหนี้พี่เขาอ่ะ
เฮ้ยพวกเองอ่ะ ติดตังค่าไว้อ่ะเมื่อไหร่จะใช้คืน
โอ้ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยพี่ขอเวลาอีกสักพักแล้วกัน
เร็วๆนะเว้ยลูกพี่ข้าใจร้อน
ครับ
เออระวังไว้ด้วย
ครับ
ระวังไว้นะวันเนี้ยเดี๋ยวเปียกฝน
แล้วพวกเองมีจะจะมีวิธีเอาตังค์ให้ช่วยเปล่า
เดี๋ยวลองถามน้ำดูก็ได้
น้ำมีวิธีป่ะ
เอ้ยเนี่ยพ่อข้าขายของเก่าเนี่ยหาของเก่าขวดอะไรก็ได้เนี่ยมาขายพ่อข้าเนี่ยเป็นรายได้เสริมไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเข้า
เดี๋ยวเสาร์เนี้ยเสาร์นี้ไปหาของเก่าที่บ้านมาก็ไปขายร้านพ่อไอ้น้ำแล้วกัน
ได้พอเพียงด้วย
ยาวนานเพียงใดที่เราต่างเคยผูกพัน ยาวนานเพียงใดที่เราต่างเคยแบ่ง ปันสุขและทุกข์ใจ มากมายที่เราเคยร่วมฝ่าฟัน แต่มันก็เปลี่ยนแปลงไปยาวนานเพียงใดที่เราสองคนเจอ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ ยังไม่ได้ขอเลย
เราสองไม่พูดจาว่ารักกัน วันนี้ทำไมมันจึงยากเย็น
ไม่ได้ยิน
เหมือนที่เคย รัก รักของเราดูอ่อนล้า